สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีวอก แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีวอกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีวอกครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก แต่ว่าไพ่เด็กถือถ้วยนั้นอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับความรักสักเท่าไหร่ อาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนั่นเองนะครับ บุตรบริวารในที่นี้อาจจะหมายถึงลูกน้องทีมงานของท่าน ถ้าตัวท่านเองเนี่ยนะครับมีลูกน้องทีมงานหรือว่ากำลังประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงาน ลูกจ้างคนใหม่ก็หมายความว่าลูกน้องทีมงานคนใหม่ของท่านนั้น จะเป็นคนที่มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับท่านนานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ถ้าเรามีลูกน้องมีลูกจ้างมีทีมงานที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้เนี่ยก็เบาใจสบายใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการนี่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือว่างานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้น ก็จะได้คนที่มีจิตใจรักเด็ก เป็นคนที่จิตใจดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าหมายถึงบุตรหลานก็หมายความว่าบุตรหลานของท่านนั้นจะไม่นำเรื่องราวที่ไม่สบายใจ หรือว่านำเรื่องราวที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนั้นต้องปวดหัวอย่างนี้มาให้ ถ้าหากว่าเขาไปโรงเรียนเนี่ยครับในช่วงนี้ก็จะตั้งใจเรียนไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของการเรียนอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกมีเต้าที่มีครอบครัวแล้วจบการศึกษาแล้วมีงานทำแล้ว ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกที่ดี เขาจะมาดูแลไม่ทิ้งไม่ขว้าง ดูแลเมื่อยามแก่เฒ่าในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีวอกครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้าง นี่คือไพ่ The Star ไพ่ The Star นั้นคือไพ่แห่งความหวัง จริงๆแล้วครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าเราหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของเรานั้นหมดเคราะห์หมดโศกกันแล้ว เป็นดวงชะตาช่วงขาขึ้นแล้ว นั่นก็หมายความว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามา ถ้าเป็นโชคลาภอะไรต่างๆนี่ บางท่านนั้นบอกว่าแหมไม่เคยได้โชคได้ลาภกับเขามานานสักเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้น จะเริ่มมีโชคมีลาภได้อะไรมาแบบฟลุกๆได้อะไรมาแบบง่ายๆในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ The Star นั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างจะดี ขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายเนี่ยก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ หรือไม่คนที่ขายเฟอร์นิเจอร์ผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ คนที่รับจัดสวนออกแบบตัดแต่งกิ่งต้นไม้ปลูกหญ้าอะไรพวกนี้ก็จะดีนะครับ หรือไม่ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น จะเอาช่างมาซ่อมบ้านปลูกบ้านใหม่ หรือว่ามา renovate บ้านต่อเติมบ้านอย่างนี้เป็นต้น บางทีบางท่านนั้นอาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ปลูกหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านให้น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้น บางท่านนั้นอาจจะไปซื้อเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ หรือว่าเครื่องประดับเข้าบ้านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป ตำแหน่งที่มีความสำคัญมาก นี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้น ปัญหาอุปสรรควิบากกรรมได้ลดน้อยถอยลงแล้ว ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วล่ะ ผู้ที่เกิดปีวอกครับ ดวงชะตาของท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าที่ผ่านมาผู้ที่เกิดปีวอกนั้นบอกว่าเครียดมากๆ ปัญหาต่างๆรุมเร้าเหลือเกิน แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้น จิตใจของท่านจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคนั้นมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีแล้ว หรือว่าบางท่านนั้นที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ในช่วงที่ผ่านมา ก็หมายความว่าต่อไปนี้นี่นะครับ ร่างกายของท่านนั้นก็จะเริ่มพักฟื้นแล้วก็จะแข็งแรงมากขึ้น และอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิม คนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นจะมีโชคลาภทางการงาน โชคลาภทางการเงิน และจะมีโชคลาภมีโอกาสจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ดวงชะตาของท่านนั้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอานิสงส์บุญเก่า สิ่งที่ท่านได้ทำได้สั่งสมไว้เมื่อหลายภพชาตินั้นจะมาตอบแทนท่านแล้วล่ะนะครับผม คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้าง นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิถ้ามีไพ่ใบนี้โดดเด่นจริงๆนะครับ นี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดหรือว่าไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชาย แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นจะให้คุณให้โชคเกี่ยวกับเรื่องการงานดีมากๆ คนที่ทำงานรับราชการมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆ คนที่เป็นนักการเมืองถ้าหากว่าได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ ถ้าเดือนกุมภาพันธ์มีการเลือกตั้งเนี่ยผู้ที่เกิดปีวอกบอกได้เลยว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิดวงชะตาของท่านนั้นอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ บางทีบางท่านนั้นได้งานใหม่ คือได้ทำงานกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ หรือว่าบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิถ้าในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานอยู่ในภาคเอกชน ก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งใหม่ บางท่านนั้นขึ้นมาจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดา มาเป็นหัวหน้างานมาเป็นผู้จัดการ หรือว่าขึ้นไปสู่ทางด้านของตำแหน่งผู้บริหารอย่างนี้เป็นต้น คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายทำอาชีพอิสระ การค้าการขายธุรกิจของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นยอดขายต่างๆนั้นก็จะดีมากขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีอำนาจบารมีเป็นไพ่ของคนกว้างขวางในลักษณะแบบนี้เช่นถ้าหากว่าเป็นต่างจังหวัดเขาเรียกว่าคหบดีนั่นเองนะครับเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นคนร่ำรวยมีฐานะดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ตามที่ผมพูดตั้งแต่แรกว่าจะโดดเด่นกับผู้ชายนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะก็บอกได้เลยนะครับว่าคุณผู้หญิงที่เกิดปีวอกนั้นดวงการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าจะเติบโตไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าดวงการงานของท่านก็เช่นเดียวกันนะครับว่าจะมีความเจริญก้าวหน้ามากๆผู้ที่เกิดปีวอกนั้นเป็นคนที่ทันสมัยเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับพวกข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆบางคนนั้นแม้ว่าจะมีอายุเยอะแต่ก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะฮะใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะฮะในโทรศัพท์ต่างๆนั้นเป็นอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่แล้วก็เป็นคนที่ชอบติดตามข้อมูลข่าวสารใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอในลักษณะแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย แนวคิดของท่านนั้นอาจจะไปขัดแย้งกับคนหัวเก่าคนหัวอนุรักษ์นิยมแต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆถ้าหากว่าอะไรที่มันแบบเฉยๆไปได้ก็ดีนะครับจะไม่ได้มีเรื่องมีราวแต่ดวงการงานของท่านนั้นจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองจริงๆนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกก็เช่นเดียวกันนะครับนี่คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบดวงการงานของท่านนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสเจริญก้าวหน้ายิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นตำรวจเป็นทหารนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้นั้นจะดีมากๆมีโอกาสที่จะปรับยศปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่หกดาบไพ่หกดาบนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนี่นะครับถ้าทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีเช่นพวกน้ำดื่มน้ำแข็งอะไรประมาณนี้เปิดร้านเหล้าบางคนนั้นเปิดร้านคาโคงคาแคร์ล้างรถนะครับบางคนนั้นก็ให้บริการเกี่ยวกับตู้ซักผ้าในลักษณะแบบนี้จะดีนะครับผมหรือว่าคนที่เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาอย่างนี้เป็นต้นคนที่หาจับสัตว์น้ำเป็นชาวประมงอย่างนี้ก็ดีนะครับคนที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างประเภทประปาพวกท่อน้ำพวกก๊อกน้ำเนี่ยก็จะดีมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ คนที่ได้ไพ่ใบนี้บางคนนั้นอาจจะเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าอยู่ในช่วงของการว่างงานแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เจ็ดไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่เจ็ดไม้เท้าคือไพ่ชนะการแข่งขันถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นว่างงานหรือว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนงานให้รีบออกไปหางานใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถ้ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าจะสอบได้สอบผ่านชนะนั่นเองนะครับได้เข้าทำงานใหม่หรือว่าคนที่จะไปสอบบรรจุข้าราชการถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสอบได้สอบผ่านเป็นข้าราชการคนใหม่นั่นเองนะครับดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่แปดเหรียญนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่แปดเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินเช่นตัวท่านเองนั้นเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจนี่นะครับก็หมายความว่าธุรกิจของท่านนั้นจะเริ่มมีผลกำไรเข้ามาคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญหรือว่าลงทุนในกิจการต่างๆจะได้ผลกำไรดีมากๆคนที่ซื้อข้าวของหรือว่าซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมาเก็งกำไรในลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่าจะมีคนมาชอบมาสนใจและจะซื้อไปในราคาที่สูงกว่าต้นทุนมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่สี่เหรียญนั้นต้องระมัดระวังบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีถ้าหากว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนั้นพยายามนะครับผมอย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งซื้อในช่วงนี้อะไรที่ยังไม่จำเป็นอะไรที่คิดว่าน่าจะเลื่อนออกไปก่อนในลักษณะแบบนี้ได้ก็ควรที่จะเลื่อนไปก่อนอย่าเพิ่งซื้อหรือว่าการลงทุนการลงทุนเพิ่มอะไรประมาณนี้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าเพิ่งลงทุนนะครับหรือถ้าจะลงทุนก็ลงทุนได้เพียงแต่ว่าขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆนะครับศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนอย่าด่วนตัดสินใจอย่าใจร้อนเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่สี่เหรียญเนี่ยถ้าหากว่าผู้ที่เกิดปีวอกนั้นมีเงินมีทรัพย์มีคนมาขอหยิบยืมเงินต้องระมัดระวังนะครับแม้กระทั่งคนใกล้ตัวญาติสนิทมิตรสหายเมื่อเขายืมได้แล้วนี่นะครับบางทีนะฮะจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนเลยอย่างนี้เป็นต้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีโชคมีลาภจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นเทพเทวดาจะให้โชคมีโอกาสจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันดวงชะตาของท่านผมมองว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่มีไพ่เคราะห์เลยนะฮะผู้ที่เกิดปีวอกครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้เจอคู่บางทีคู่ของผู้ที่เกิดปีวอกเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้แต่งงานกันนะคือคบกันชอบพอกันตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะครับไม่สนใจพิธีรีตองใดๆอย่างนี้เป็นต้นส่วนบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติเมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยอาจจะมีการย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเราแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวังนี่นะฮะไพ่ใบนี้คนรักคู่รักของท่านนั้นหนึ่งเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็สามนะครับจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้น จะเป็นคนที่มีนิสัยแบบเด็กๆนะครับหรือไม่ก็คือว่าเป็นคนที่มีหน้าตาเด็กก็คืออ่อนเยาว์กว่าอายุอย่างนี้เป็นต้นส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิถ้ามีไพ่ใบนี้คนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแต่ถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นคนกว้างขวางมีบารมีเป็นคนที่มีชื่อเสียงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีวอกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ